4. สถานการณ์และแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมีหลักฐานยืนยันได้ในเชิงสถิติที่มีการบันทึกข้อมูลทั้งในระดับโลก ระดับภูมิภาค และระดับประเทศ ในตัวแปรที่สำคัญดังนี้ อุณหภูมิ ระดับน้ำทะเล ปริมาณน้ำฝน พายุหมุนเขตร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาวะสุดขีดของลมฟ้าอากาศ อุณหภูมิ มีการศึกษาพบว่าอากาศในปัจจุบันอุ่นกว่าในอดีต โดยพิจารณาจากอุณหภูมิของน้ำทะเลและอากาศที่สูงขึ้น การแตกและการละลายของน้ำแข็งบริเวณขั้วโลก และการเพิ่มขึ้นของระดับน้ำทะเล ข้อมูลเชิงสถิติเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิมีดังนี้ 1. การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลก 2. การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลกค่าเฉลี่ย 5 ปี 3. อุณหภูมิของประเทศไทยที่ต่างจากค่าปกติในช่วงพ.ศ. 2494 ถึง 2558 4. ปีที่ประเทศไทยมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติ 10 อันดับ การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลก จากข้อมูลขององค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติ หรือ NASA พบว่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลก มีอุณหภูมิพื้นผิวโลกเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่พ.ศ. 2544 การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลก ค่าเฉลี่ย 5 ปี NASA พบว่าในปีค.ศ. 2016 มีค่าการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิพื้นผิวโลกค่าเฉลี่ย 5 ปี สูงสุดถึง 0.99 องศาเซลเซียส โดยการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเขตร้อนและเขตอบอุ่นก่อน และขยายสู่บริเวณอื่นๆ อุณหภูมิของประเทศไทยที่ต่างจากค่าปกติ IPCC รายงานว่า ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิพื้นผิวเพิ่มขึ้น 0.5 ถึง 1.1 องศาเซลเซียส ในช่วงพ.ศ. 2444 ถึง 2548 ข้อมูลตรวจวัดจากสถานีกรมอุตุนิยมวิทยาแสดงให้เห็นว่า ประเทศไทยมีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนในช่วง 61 ปีที่ผ่านมา พบว่าตั้งแต่ช่วงพ.ศ. 2541 เป็นต้นมา อุณหภูมิสูงกว่าค่าปกติมาก และเริ่มสูงมากต่อเนื่อง โดยตั้งแต่ปีพ.ศ.
2554 ถึง 2559 เป็นช่วงที่ร้อนที่สุด โดยอุณหภูมิเฉลี่ย อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย สูงกว่าค่าปกติเกือบตลอดช่วง โดยเฉพาะอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติถึง 0.4 ถึง 0.7 องศาเซลเซียส ปีที่ประเทศไทยมีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติ 10 อันดับ ในปี พ.ศ. 2559 อุณหภูมิเฉลี่ยของประเทศไทยเพิ่มสูงกว่าค่าปกติมากที่สุดเท่าที่เคยบันทึกมา ค่าปกติหมายถึงค่าเฉลี่ย 30 ปี โดยนับเป็นปีแรกที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่าค่าปกติมากกว่า 1 องศาเซลเซียส หลายพื้นที่มีอุณหภูมิสูงกว่าสถิติเดิมที่เคยตรวจวัดได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนเมษายนและพฤษภาคม นอกจากนั้นอุณหภูมิสูงสุดในปี พ.ศ. 2559 วัดได้ 44.6 องศาเซลเซียส ที่อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นอุณหภูมิสูงสุดที่ทำลายสถิติเดิมที่เคยมีการตรวจวัดของประเทศไทยตั้งแต่ พ.ศ. 2494 แนวโน้มระยะยาวพบว่า ทั้งอุณหภูมิเฉลี่ย อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย และอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย มีแนวโน้มสูงขึ้น ปริมาณน้ำฝน ข้อมูลปริมาณน้ำฝนในระดับโลกเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยรายคาบ 100 ปี พบว่าปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ ค.ศ. 2001 ซึ่งสอดคล้องกับอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีรูปแบบฝนที่มีความผันแปรสูงมากในแต่ละพื้นที่ เช่น ปริมาณน้ำฝนรายปีมีปริมาณลดลงในบริเวณทางใต้ของประเทศอินโดนีเซีย แต่มีปริมาณเพิ่มขึ้นบริเวณภาคเหนือของประเทศเป็นต้น ตั้งแต่เริ่มมีการจดบันทึกข้อมูลเรื่องปริมาณน้ำฝนของประเทศไทย เมื่อ พ.ศ. 2494 พบว่ามีความผันแปรเช่นเดียวกับจำนวนวันฝนตก ซึ่งมีรูปแบบใกล้เคียงกัน หากพิจารณาตั้งแต่ พ.ศ. 2542 เป็นต้นมา พบว่าประเทศไทยมีฝนสูงกว่าค่าปกติอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะปี พ.ศ. 2554 ซึ่งเป็นปีที่ประเทศไทยมีปริมาณฝนมากที่สุด และปี พ.ศ. 2558 เป็นปีที่ประเทศไทยมีฝนต่ำกว่าค่าปกติมากที่สุดนับตั้งแต่ปี พ.ศ. 2536 พายุหมุนเขตร้อน การเปลี่ยนแปลงของพายุหมุนเขตร้อนในอดีตที่ผ่านมา ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติหรือไม่ ถึงแม้จะมีรายงานจำนวนการเกิดพายุหมุนเขตร้อนเพิ่มขึ้น ซึ่งพบสองเหตุผลสำคัญที่ทำให้เกิดความไม่แน่นอนคือ 1. ความผันผวนของความถี่และความรุนแรงของพายุหมุนเขตร้อนทำให้ยากต่อการตรวจจับแนวโน้มในระยะยาว 2. ข้อจำกัดด้านการบันทึกข้อมูลการเกิดพายุหมุนเขตร้อนในอดีต ประเทศไทยตั้งอยู่ระหว่างสองแหล่งกำเนิดที่สำคัญของพายุหมุนเขตร้อน คือทะเลจีนใต้และอ่าวเบงกอล แต่ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเส้นทางของพายุพบว่า พายุหมุนเขตร้อนส่วนใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อประเทศไทย มีแหล่งกำเนิดมาจากมหาสมุทรแปซิฟิกฝั่งตะวันตกและทะเลจีนใต้ รายงานในช่วงเวลา 64 ปีที่ผ่านมา พบว่า มีพายุหมุนเขตร้อนจำนวน 189 ลูกเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากพายุหมุนเขตร้อนโดยเฉลี่ยแล้ว 3 ลูกต่อปี ในเดือนตุลาคม มีความถี่ของพายุหมุนเขตร้อนเกิดขึ้นสูงสุด พายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยส่วนใหญ่จัดอยู่ในกลุ่มพายุดีเปรสชันเขตร้อน และระดับพายุโซนร้อนพบเพียง 14 ลูกเท่านั้น ระดับพายุไต้ฝุ่นพบจำนวน 1 ลูก ความถี่ของพายุหมุนเขตร้อนที่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย มีแนวโน้มลดลงอย่างมีนัยสำคัญ อย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาพายุหมุนเขตร้อนในระดับที่สูงกว่าพายุดีเปรสชันเขตร้อน หรือพายุหมุนเขตร้อนที่มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางพายุ สูงกว่า 61 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในคาบเวลาทุกๆ 10 ปี พบว่าจำนวนพายุหมุนเขตร้อนในระดับที่รุนแรงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น